ลูกรัก เจ้าจักสำคัญความนี้เป็นไฉนตอนที่5กับนรกขุมที่5หลวงปู่เขียนบทความนี้ในวันที่ 9 ตุลาคม 2568 ครานี้นำใบสมัครเป็นสมาชิกของมหาโรรุวะ มาให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาดูว่าสนใจจะสมัครเป็นสมาชิกของมหานรกขุมนี้กันบ้างหรือเปล่า วันนี้พาท่านทั้งหลายไปเที่ยวชมมหาโรรุวะมหานรก มหานรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องระงมครวญครางเป็นนรกขุมที่5อยู่ถัดต่ำลงไปจากโรรุวะมหานรกมีขนาดใหญ่กว่าโรรุวะมหานรก สัตว์นรกในขุมนรกขุมนี้จักชื่นชอบส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเหตุเพราะถูกเปลวไฟนรกที่ร้อนแรงโดยไม่มีควันเผาไหม้อยู่ตลอด มหานรกขุมนี้มีเอาไว้เป็นรางวัลแก่พวกที่ชอบดื่มสุรา ยาเมาชอบเสพสิ่งมึนเมาทั้งหลายทั้งปวง คนจำพวกนี้จักมีโอกาสไปเกิดในดอกบัวเหล็กมีกลีบคมดั่งมีดโกนทั้งยังร้อนแรงแดงฉานไปด้วยไฟนรกที่ลุกโพลงอยู่ในดอกบัวเป็นเนืองนิด เพื่อจักเผาไหม้สัตว์นรกซึ่งอยู่ในดอกนั้น ตั้งแต่ศีรษะจรดพื้นเท้าเปลวไฟแลบเข้าทวารทั้งเก้าเผาไหม้ทั้งข้างในและข้างนอกเมื่อสัตว์นรกนั้นได้รับความทุกข์ทรมานจากไฟกรดที่กำลังเผาไหม้ก็พยายามหนีออกมาจากดอกบัวเหล็กที่มีกลีบคมกริบดั่งมีดโกนแต่จักถูกนายนิรยบาลถือกระบองเหล็กอันมีไฟลุกโชนตรีกระหน่ำลงบนศีรษะซ้ำเข้าไป อีกจนแตกยับถึงขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ตายด้วยอำนาจของกรรมทำให้มีชีวิตได้รับทุกข์ต่อไป จนกว่าจะหมดอายุขัยในนรกขุมนี้ เรียกว่าเป็นนรกขุมที่มีเอาไว้เป็นรางวัลแก่คนขาดสติจากการเสพเครื่องมึนเมาทั้งปวง วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมนี้เทียบกับเวลาในมนุษย์โลกเท่ากับ 2,304 ล้านปี สัตว์นรกขุมนี้ไม่ว่าจะถูกทุบตีไฟเผาทุกข์ทรมานขนาดไหนก็จะไม่มีวันตายจนกว่าจะหมดกรรม คาถาวิเศษที่ป้องกันมหาโรรุวะนรกขุมนี้ได้คือมหาสติปัฏฐานสี่โดยเฉพาะในข้ออริยาบถ ปัปพะและสัมปชัญญะปัปพะสาธุครับ
อริยบทบับก็คือมีสติในขณะที่ยืนเดินนั่งนอน กินขี้เยี่ยวถ่าย อิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนในขณะมีสติเนี่ยมันทำให้ทำไม่ผิดพูดไม่ผิดคิดไม่ผิด ส่วนสัมปชัญญะบัพเนี่ยเป็นอิริยาบถย่อยอิริยาบถย่อยก็อาจจะเริ่มต้นจาก สมัยก่อนสอนกรรมฐานเนี่ยหลวงพ่อทูลหัวหลวงพ่อชุนเนี่ย
ครับ
เวลาท่านกลืนอาหารท่านเคี้ยวอาหารเนี่ยท่านนับคำอาหารเคี้ยวนะ นับกลืนอาหารกลืนเข้าผ่านจากปลายลิ้นสู่โคนลิ้นจากโคนลิ้นสู่ลำคอ
ครับ
ลงเข้าไปในหลอดอาหาร แล้วท่านตามดูถึงขนาดลงไปในกระเพาะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า มี สัมปชัญญะบัพ มีความตามระลึกรู้
เป็น ครับ
เป็นอิริยาบถ ในกระบวนการ ที่ละเอียดอ่อนมากกว่ายืนเดินนั่งนอน
งั้นเราก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะใครก็ตาม
คน ใครก็ทำได้แม้กระทั่งหายใจก็เหมือนกันลมหายใจเข้าตามดูลมหายใจตอนนี้เข้าปลายจมูกอันนี้เข้ามาถึงโคลนจมูก กลางจมูกโคนจมูกเข้าสู่หลอดลมลงปอดตามดู
ครับ
ถุงลมโป่งพองตามกระบวนการที่ลมเข้า ทั้งหมดเนี่ยมันคือมีสติในกายอ่ะพูดง่ายๆมีสติในกายกายมันก็ไม่ลำบาก เป็นวิธีแก้ ไม่ต้องไปทำตัวเป็นคน เสเพลสำเรเทเมาเพราะมันมีเครื่องอยู่เครื่องอาศัยที่เหมาะสมแล้วมันก็ไม่ต้องใช้คำว่าเงียบเหงา คนที่ไปมั่วสุมสำเรเทเมาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ขี้เหงาอ่ะ
อืมครับ
ก็เป็นคนขี้เหงาไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับ
ไม่ค่อยเหงาอ่ะ
ปกติก็จะอยู่ชอบอยู่เงียบๆครับ
อ๋อ เอามาจากพรมกำลังจะบอกเขามาจากโรงงาน
<laughs>
มาจากโรงงานทอพรม เอาคนต่อไปเอาขุมต่อไป
ครับ <laughs> สาธุครับ